สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมนะครับวันนี้อยู่กับมาวินนะครับวันนี้ก็อยู่ใน map Fish นะหลังจากหายหน้าหายตาไปนานก็พี่ไปติด map นี้จริงๆเนาะซึ่ง All Star ก็ได้พักไว้ก่อนแล้วก็กลัวกันด้วยก็อาจจะพักไว้เนาะช่วงนี้เนาะ map นี้ทำให้พี่แบบติดงอมแงมจัดซึ่งพี่ก็ได้เป็นผู้เล่นใหม่ไม่เคยเล่นมาก่อนเนาะมีน้องๆแนะนำให้พี่ลองเล่นพี่ก็ลองเล่นดูตอนนี้ได้ฟาร์มอยู่ที่เวล564เนาะแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ซึ่งพี่ก็ได้ผ่านจุดผู้เล่นใหม่มาสักนิดนึงเนาะสามารถที่จะแนะนำน้องๆได้เนาะพี่จะแนะนำเบ็ดที่แบบใช้กับผู้เล่นใหม่แล้วก็แบบไวสุดๆได้ทั้งเงินได้ทั้งเวลเนาะแล้วก็แนะนำจุดตกปลาสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นใน map นี้เนาะสิ่งที่อยากแนะนำก็คือ จะเป็น เบ็ดแครอทนะครับซึ่งเบ็ดแครอทเนี่ยหาซื้อได้จาก เกาะ Mushroom นะครับเกาะ Mushroom เนี่ย วิธีการหาเกาะก็คือขับไปเลยครับ ขับไปเลยเป็นเกาะMushroom Grove นะ Mushroom Grove Swamp เบ็ดอยู่ที่ราคา 75,000 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น 75,000 สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ ฟาร์มจากเกาะแรกเสร็จทีนี้เราจะไปเกาะ เกาะอะไรอะ เกาะสองอะเกาะที่มันเป็นที่มันมี กระเบนให้ตกนะครับซื้อเบ็ด 7,000 แล้วก็เรามานี่เลยนะครับเดี๋ยวอาจจะมานี่เลยก็ได้เนาะ นี่ส่วนทางเข้าพอเราจอดหน้าเกาะเราก็เดินมาตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลย เนี่ยเราเดินมามันจะเป็นอุโมงค์นี่อุโมงค์นี้เลยนะ พอเข้าอุโมงค์ไปจะเป็นนี่ครับจะเป็นสวนแครอทอย่างนี้นะครับ สวนแครอทอย่างนี้เราก็นั่งตกไปเรื่อยๆนะครับตกไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้เงิน 75,000 นะครับช่วงแรกๆมันอาจจะยากหน่อยแต่ แค่แบบอดทนสักนิดนึงพี่ว่าทุกคนทำได้ครับ75,000มันทำให้เราแบบ ไวมากนะครับนี่มาดู status ของเบ็ดแครอทกัน status ของเบ็ดแครอทเนี่ย luck อยู่ที่125แล้วก็แบบ ไอ control เนาะไอแท่ง control เนี่ย 0.5 ก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ ไอ resilience 25% เนาะซึ่งปลาก็ไม่ได้ดิ้นหนักมาก อยู่ที่10,000 กิโลแสนกิโลป่ะเนี่ยน่าแสนกิโลป่ะเดี๋ยวพี่ลองตกไปดู เบ็ดตัวเนี้ย enchant ที่พี่แนะนำก็น่าจะเป็น Abyssal หรืออะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับสถานะอะไรอย่างนี้เนาะ เรามาดูไอ้แท็บ control หรือเป็น control ก็ได้เนาะแรกๆเราต้องฟาร์มเงินให้ได้แบบไวๆเนาะ ก็จะมาประมาณนี้เนาะไอเดติก Abyssal ด้วยซึ่งมันดีมากนะครับเบ็ดเนี่ยแล้วก็คลิปต่อไปเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำเบ็ดอีกเบ็ดหนึ่งนะครับเป็นเบ็ด5 ล้านเนาะเป็นเบ็ดที่พอเราได้พวกแครอทมาแล้วเนี่ย เราได้แบบฟาร์มอะไรมาสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำจุดตกปลาหลังจาก เราทำเสร็จอันนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เราจะหาเบ็ด5 ล้านแล้วก็ สอนวิธีการทำเบ็ด5 ล้านนะครับแล้วก็ สอนจุดตกปลาที่มันได้เวลแบบเวลขึ้นไวอะประมาณเนี้ย พี่ตกวันหนึ่งอะ ตอนนั้นจาก100กว่าประมาณ100 200มั้ง ไม่มีพาร์ทคูณ2เนาะพี่ไม่ได้ซื้อพาร์ทไว้เนาะถ้ามีพาร์ทน่าจะไวกว่านี้เนาะ ไม่ได้ซื้อพาร์ทไว้XP ไม่ได้ซื้อไว้เนาะ สำหรับใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็ทำตามที่พี่แนะนำก็ใครมีแบบเทคนิคที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคือพี่อ่ะได้ลองเล่นแล้วก็อยากแนะนำจริงๆนะครับว่าคนรุ่นใหม่จากที่พี่ผ่านมามันผ่านแบบนี้นะมันวนไหวจริงๆแล้วก็อยากแนะนำให้น้องๆที่เล่นใหม่ก็ได้ไปลองปรับใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะแล้วขอให้ทุกคนได้ปลาดีๆปลาเลยๆ